สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอีช้างหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องอะไรคุยกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ เยอะแยะไปหมด แต่ก็เบาๆนะครับไม่ได้ รุนแรงสาหัสสากรรจ์อะไรข่าววันนี้นะครับ เป็นเรื่องเบาๆทั้งนั้นเรื่องลดราคาน้ำมันอย่างเงี้ย <laughs> ชอบไม่ชอบฮะรัฐบาลชุดนี้เขาตัดสินใจลดจริงๆนะฮะ ลดกันทั่วหน้า แต่ลดแล้วเขาจะ ชดเชยรายได้เข้ารัฐบาลยังไง นี่เลย เหล้าเบียร์ลดมือถือรีดภาษีบาปฮะ ชดเชยรายได้น้ำมันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยครับเรื่องนี้ฮะ <coughs> คอเหล้าคอเบียร์เบียร์อาจจะขึ้นราคาเป็นขวดละร้อย <laughs> ล้อเล่น <laughs> เหล้าอาจจะเป๊กละพันอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยอดขายน้ำมันก็กระฉูดนะฮะเนี่ยเขาก็มีวิเคราะห์กันผลดีผลเสียเดี๋ยวเรา มาเล่าสู่กันฟัง ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่า เห็นใจ ชาวไร่ มันสำปะหลังกับไร่อ้อยแม่ อันนี้เรื่องนึงนะครับเรื่องราคาน้ำมัน ถามคุณผู้ชมแล้วฮะ คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ รัฐบาลชุดนี้ลดราคาน้ำมัน มันจะมีผลต่อประเทศของเราอย่างไง มีผลต่อตัวท่านอย่างไรบ้างฮะตัวท่านเองเนี่ยนะครับที่ ร่วมชมรายการเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้รายการเรา สบายนะครับกดติดง่าย ท่านที่ชอบบ่นว่ากดติดยากเหลือเกินคุณจิมมี่เดี๋ยวนี้กดติดง่ายฮะ แล้วเราก็จะไม่ค่อยถามเยอะแล้วจะถามน้อยๆเพราะบางท่านบอกว่าสองนาทียาวไปบางท่านบอกสองนาทีน้อยไปผมไม่รู้จะเอาใจใครเหมือนกัน ก็เลยถามน้อยๆกันละกันนะครับข้อสองข้อ ก็โทรกันมาฮะลดราคาน้ำมันแล้วมีผลต่อชีวิตของคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ เอ่อ เพราะตอนนี้ข้าวของมันถูกลงหรือยัง นะฮะเดี๋ยวต้องติดตามดูที่แน่ๆนะครับ มีหลายอันเขาก็ เกาสะดือ พร้อมรับนโยบายเช่นบขส.ค่าสัปดาห์นี้ลดค่าโดยสาร นะฮะสิบล้ออีสานปรับค่าขนส่งลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกฉบับหนึ่งบอกว่า เรือรถร่วม ไม่ลดค่าตั๋วนะฮะ เจ๊เกียวก็ไม่ลดค่าตั๋ว เจ๊เกียวไม่ใช่ขายเกี๊ยวนะเจ๊เกียวเป็นเจ้าของรถ <laughs> โดยสารปรับอากาศรถโดยสารอะไรเนี่ย ไม่ใช่บขสดิรถโดยสารที่นำพาคุณผู้ชมจากต่างจังหวัดมากรุงเทพอ่ะเขาไม่ลดนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง <coughs> น้ำมัน ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมฮะก็ ยังน่าเป็นห่วงครับ นี่ฮะคุณอภิสิทธิ์เขาก็ไปเยี่ยม แม้เราก็ให้ดูทั้งคุณอภิสิทธิ์และคุณ ยิ่งลักษณ์ล่ะครับ รายการเราเล็กๆฮะไม่มีไม่มีใครมาตรวจสอบ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าอะไรนะคุณยิ่งลักษณ์อยู่มุม ซ้ายได้เปรียบทำให้คนอยากดูอย่างนี้หนังสือพิมพ์เลยจับทั้งอภิสิทธิ์และจับทั้งยิ่งลักษณ์อยู่มุมซ้ายมือหมด <laughs> ในภาพเนี่ย คุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แจกถุงยางชีพและปลอบขวัญประชาชน อันนี้ก็ที่อ่างทองนะฮะเจ็ดร้อยชุด ส่วนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ ก็ไปพิษณุโลกฮะบางระกำโมเดล ครับอันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็คุยกับคนเฒ่าคนแก่ที่พิษณุโลกนำถุงยางชีพไปมอบให้ แล้วก็เตรียมจัดการ น้ำนะครับเนี่ยเขาก็มี แนวทาง Waterway ฮะนี่ <coughs> ต้องดูแล้ว Waterway จะช่วย แก้ปัญหาน้ำยังไงผันน้ำสู่อ่าวไทยสร้างแก้มลิง คือประเด็นตอนนี้ประเทศเราเนี่ยไอ้คิดเนี่ยเยอะฮะ แต่ช่วยเริ่มทำกันหน่อยครับ <laughs> ช่วยเริ่มทำกันหน่อยๆอย่ามัวแต่ไปคิดว่า ทำแก้มลิงกี่ปีจะเสร็จสร้างเขื่อนกี่ปีจะเสร็จ ทำอะไรก็ทำฮะรีบๆทำหน่อยมันจะสามปีห้าปีเจ็ดปีเสร็จถ้าคุณไม่เริ่มทำปีนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ ไอ้ตอนสถานการณ์ตอนนี้มันยังแก้ไม่ได้หรอก ก็ต้องปล่อยมันไปบรรเทามันไปแต่ต้องทำเพื่ออนาคตกันสักทีครับ ส่วนอีกเรื่องนึงครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่อง การแก้รัฐธรรมนูญเหรอครับสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะนี่ เขาบอกว่า ถ้ารัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญประเทศจะลุกเป็นไฟอะฮะ <laughs> เราก็เลยถามว่าจริงหรือเปล่าครับ เพราะรัฐบาลเขาก็ เอาจริงนะฮะเขาบอกว่าเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงกับ ประชาชนเอาไว้ นี่เขาเตรียมนัดหกพรรค ถกหกพรรคนะครับก่อนตั้งสสรสามอ้างว่าทำตามสัญญาประชาชน คุณวิรัตกัลยาเสรีสคสงขลานะฮะหัวหน้าทีมกฎหมายประชาธิปัตย์บอกว่ากรณีเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเตรียมผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเพื่อไทยต้องสำนึกว่าอาจจะเป็นการก่อปัญหาความวุ่นวายในประเทศ และถ้ามีวาระซ่อนเร้นเพื่อนิรโทษกรรมบางคนรับรองได้ว่าประเทศจะลุกเป็นไฟ จะทำให้คนที่ต้องการกลับประเทศไม่มีทางได้กลับในชีวิตนี้ เพราะจะมีคนจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยออกมาต่อต้าน เขาว่าอย่างนี้มันนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงฮะ แนวคิดของไอ้ความคิดของสสประชาธิปัตย์เขาพูดออกมามันจะลุกเป็นไฟยังไงมันเคยลุกไปแล้ว <laughs> ลุกเป็นไฟกันทุกวันแหละหุงข้าวกิน <laughs> อ่ะประเด็นเราก็อยู่บนจอนะครับก็ลองคิดคิดกันดูครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะคุยกันนะครับ มีอย่างอื่นให้ดูก่อนครับก่อนที่ จะไป เบาๆโหไม่รู้จะดูเดือดหรือท่าเร็วคงเบาๆแล้วครับเดี๋ยวนี้สายเราเบาๆสบายๆ นี่ฮะ พระครับพระ พระองค์นี้ที่ว่าเนี่ยเขาทำอะไรฮะนี่ เขาไปสักยันต์ฮะ และไอ้สักยันต์ที่ว่าเนี่ยเขาสักที่ไหนฮะเขาสักที่สะโพกเด็กสาวครับแม่ นี่ไม่ได้ผมพูดเองนะฮะเนี่ยเนออะไรเนี่ย พระพิเรนดูครับคุณผู้ชมนี่ฮะทั้งเดลินิวส์ทั้งข่าวสดลงทั้งคู่นะฮะพระพิเรนสักสยิวก้นสาวใต้กระโปรงสองนักเรียนอายุสิบห้า หลวงพี่หลวงพ่อที่ว่าเนี่ยก็เป็นเจ้าคณะเลยนะฮะเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย สักตั้งแต่สะโพกจนถึงก้นนะฮะ พอสักเสร็จนะพวกนักเรียนมีอาการแปลกๆนะครับมีพฤติกรรมก้าวร้าวบางครั้งมีอาการคล้ายของขึ้นทรุดลงไปนอนชักดิ้นชักงอระหว่างเรียนหนังสือ เออแล้วไปสักทำไมเอ้ยไปสักทำไมลูกเอ้ยนะฮะเขาก็ไปกับเพื่อนชายรวมอีกสิบคนไปสักกันหมดเลยนะ ผู้สื่อข่าวก็ถามไงว่าหลวงพี่หลวงพี่ยอมให้ยอมไปสักนักเรียนทำไมนักเรียนหนีเรียนมานะทำไมไม่ไล่กลับไปเรียนหนังสือหลวงพี่พระธีระนะฮะก็ตอบว่าตนเป็นพระที่มีความเมตตาเมื่อมีการร้องขอก็ไม่สามารถขัดได้ <laughs> เออแม่เด็กเขาถามว่าแล้วทำไมต้องสักตั้งแต่สะโพกไปถึงก้น พระก็เลยหน้าถอดสีฮะเพราะตอบไม่ได้สุดท้ายก็ยอมสึกแต่โดยดี <laughs> ไอ้หน้าถอดสีที่ว่านี่ก็ไม่รู้ทำไง <laughs> ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะฮะหน้าถอดสีเนี่ยครับแหมนะก็หลวงพี่นะ อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ หน้าถอดสีทำไงฮะใครทำเป็นบ้าง ที่สงขลาครับใครอยู่สงขลา อันนี้เดลินิวส์ออนไลน์เขาลงมาเตือนใจครับนี่ใครอยู่สงขลาบ้างครับ เขาบอกว่า มีโค้งร้อยศพที่สงขลาไม่รู้มีมานานยังผม ชีวิตนี้เคยไปสงขลามาครั้งเดียวเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนี่ฮะผวาโค้งร้อยศพนิมนต์เกจิดังไล่วิญญาณนะครับงั้นท่านใดอยู่ภาคใต้นะครับ นี่นะฮะช่วง ถนนเพชรเกษมระหว่างนาทวีโคกโพนะครับระมัดระวังนะครับเป็นโค้งร้อยศพฮะบางที เราคนต่างถิ่นขับรถไปเราไม่รู้ครับตรงไหนสิบศพตรงไหนร้อยศพ ตรงไหนห้าศพฮะ โค้งร้อยศพจริงนะครับไม่ใช่โค้งแปดสิบศพนะฮะโค้งร้อยศพเขาบอกอย่างนี้นะครับงั้นระวังนะครับเนี่ยชาวบ้านบอกนะช่วงสี่ปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ประชาชนประสบอุบัติเหตุดังกล่าวมากจริงๆนะครับบางบางครั้งเนี่ยสิบสามศพในครั้งเดียวฮะ แล้วก็เป็นชาวบ้านละแวกนั่นแหละครับที่เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ขับรถไปแถวนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเราก็ เห็นมันเป็นข่าวเราก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เตือนนะครับ <coughs> ส่วนอย่างอื่นครับคุณผู้ชม ที่อเมริกาฮะได้ข่าวกันไหมฮะนี่ พายุเฮอริเคนฮะนี่ ไอรีน เนี่ยฮะไอรีนถล่ม แต่สุดท้ายกลายเป็นโซนร้อนนะครับถ้าติดตามกันเนี่ยเขามีการอพยพผู้คนเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ น่ากลัวนะฮะ เฮอริเคนเนี่ยเคยเห็นแต่ในทีวีครับ มันจะหมุนหมุนหมุนติ้ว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 นะฮะแล้วรถก็ลอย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 ขึ้นไปนะ นั้นก็หล่นลงมา เออเสียวจริงๆพายุเฮอริเคน ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาดูกันครับ เป็นคลิปต้อนรับ ราคาน้ำมันที่ลดลงล่ะครับ <laughs> ก็จะเป็นพวกรูปรถประหลาดประหลาดนะฮะแล้วก็มี รถ พ่นไฟฮะ <laughs> รถอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศจะลุกเป็นไฟฮะรถลุกเป็นไฟนะครับช่วงหน้าเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับส่วนเรื่อง ราคาน้ำมันนะครับ มีหลายคน ก็ออกมาทั้งสนับสนุนและคัดค้านอย่างเช่นคุณกอบศักดิ์ ประภาวสุ ก็เหน็บคุณพิชัยนริธพันธ์นะฮะรัฐมนตรีพลังงานว่ามือสมัครเล่น อ่าเดี๋ยว จะอ่านให้ฟังกันว่าเขาว่ายังไง บอกทำไมไม่ลดค่าการตลาดเบนซินเก้าสิบห้าอ่าแล้วสมัยตัวเองไม่ลดละจ๊ะ <laughs> อ๋อเขาก็ย้อนอ๋อไม่ได้พอดีคุณกอบศักดิ์บอกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีพลังงาน ด้านเพื่อไทยก็ซัดประชาธิปัตย์ดีแต่ด่าคติ เจ๊ เจ๊เด็ดพี่นะฮะคุณพร้อมพงศ์ก็ออกมาซัดเดี๋ยวอ่านให้ฟังครับ แล้วก็คอยจับตาราคาสินค้าลดไม่ลดก็เหมือนคำถามเราถามคุณผู้ชมนะฮะ จะทำให้ราคาสินค้าลดลงหรือไม่ฮะเออเดี๋ยวติดตามดูนะราคาสินค้ามันจะลดลงจริงหรือเปล่า <coughs> ดูคนนี้เขาบอก การคุณคนนี้ก็ชื่อคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีโฆษกประชาธิปัตย์บอกว่าการชะลอการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันจะมีผลทำให้ไม่มีเงินไปอุ้มราคาก๊าซ แอล พี จี ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงที่ทุกครัวเรือนใช้จะทำให้ราคาก๊าซหุงต้มพุ่งสูงจากสองร้อยแปดสิบบาทเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบบาทต่อถัง สิบห้ากิโลกรัมและทำให้ราคาอาหารปรุงสำเร็จเช่นก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงขึ้นไปจานละห้าบาท เชื่อหรือไม่เชื่อครับคุณผู้ชมและคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ จะมีมันสมองจะมีปัญญา แก้ ปัญหาบางอย่างที่พรรคฝ่ายค้านหรือคนที่เขาไม่เห็นด้วยเล็งเห็นหรือเปล่าเออก็อย่างน้อยเขาบอกมา ถ้าท่านสามารถแก้ได้ท่านก็ชนะใจประชาชนถ้าก๋วยเตี๋ยวมันแพงขึ้นไปจริงๆหรือก๊าซหุงต้มมันแพงขึ้นไปจริงๆแล้วท่านหารายได้มา ชดเชยไม่ได้อันนั้นก็ซวยไปฮะรายการนี้ไม่อยู่ข้างใคร <laughs> ซัดทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันนะครับ <coughs> มีอย่างอื่นอีกไหมครับเนี่ย จ้องปรับภาษีบาปสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยนะฮะ คนที่ปลื้มนะฮะมีข่าวหนึ่งฮะชมรมรถคลาสสิกปลื้มรถเบนซิน <laughs> พวกใช้รถเก่าบอกชอบ <laughs> รถเก่าติดแก๊สไม่คุ้มพวกใช้แก๊สบอกไม่ชอบรุ่นน้องผมใช้แก๊สนี่โวยเช็ดเลยผมโวยจะไปโวยทำไมก็เดี๋ยว ปีหน้าเขาขึ้นเหมือนเดิมแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเบรกครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะเฉพาะคุณผู้ชมจากกทมและอีสานนะครับท่านที่สนใจจะโทรเข้ามาร่วมเสวนาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับท่านคิดเห็นอย่างไรที่รัฐบาล ลดราคาน้ำมันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มีผลต่อประเทศและตัวท่านอย่างไรบ้างครับจะทำให้สินค้าราคาลดลงหรือไม่ แล้วก็สสประชาธิปัตย์บอกถ้ารัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญประเทศจะลุกเป็นไฟ จริงหรือไม่ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าสักครู่คุยกันครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ฮัลโหลแพมเหรอ
อืม
เออพรุ่งนี้พ่อแม่อยู่บ้านเปล่า
ไม่อยู่
งั้นเดี๋ยวเข้าไปหานะ เป็นอะไรแพม
นัด